มะเงอ สมีฮอดาว สวัสดีทุกคนครับ เมื่อกี้ลมแรงมากเลยครับ กำลังตัดหญ้าอยู่ดีๆ ต้นกล้วยหักไปหนึ่งต้นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตัดกล้วยกันครับ ប្រាតតមកមណៅរោត ចែថតឡូណា ខូកៅទឈោ ក្លាប់ប៉ៃប្រាតក៏មកចោណា ទឺណៃមកតែទឺទៅ ទឺជាឈើហ่ะ เกาจะยะ ล้มไปแล้วครับ ลมแรงมากเลยเมื่อกี้ แจทอดโลนะ ទឺจะប្រាតក្រាំងចៅណា តើប៉ាប៉ាក៏មកចោក្លា កែកៅនោះរោត តែមិនណៅក្លែ ប៉ះតែដាក់តោមកដែរណា เอานะ โอ้ ว้าว นกมากระดาษ เอาเข้า ปราดกรังเจ้าอีกนะ ปราดกรังเจ้าอีก ทำเดปเลต กล้วยงาช้างครับ แต่คล้ายๆ กล้วยหอมนะ ตบกับปราดแหล่เราตะเนี่ย กละ ไปเราตะ ไปปราดต่อ เต้นน้ำเลย ไปแต่ไปใต้พนงนะ เอาต้นมันตัดออกไปเลยครับ กะว่าจะให้สุกคาต้น แต่หักไปก่อนแล้วครับ โอเคครับ เราต้องต่อให้ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วครับ บ๊ายบาย